สวัสดีจ้า ปรากฏว่าพิธา ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักงาน จริงๆไอ้เรื่องเนี้ยมันก็ธนาธรก็เคยโดนมาแล้วประยุทธ์ก็เคยโดนมาแล้วนะ ศักดิ์สยามก็โดนมาแล้ว เพราะว่าเขาจะเรียกไปไต่สวนทีหลังแต่ก็สั่งพักงานตอนนี้แต่ว่าไม่ เขาโหวตเป็นนายกได้ โหวตเป็นนายกได้ โอ้ย น้ำแข็งละลายหมด <laughs> สั่งน้ำแข็งก็มาตั้งแต่ ไม่ได้ไม่มีกระติกที่จะมาใส่ไงมันเลยละลายหมด เดี๋ยวต้องซื้อกระติก แบบเก็บความเย็นเนาะแบบใบใหญ่ๆอ่ะมันมีแต่ใบเล็กๆที่ลุงพลให้มา นี่ค่ะสลิมดิ้งไทยทีสลิมดิ้งไทยที เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยฉลองเลยเพราะว่าฉันน่ะปากพระร่วง ปากพระร่วงไงคุณผู้ชม พูดอะไรก็เป็นจริงหมด <laughs> จัดโปรให้ซะเลย ฉลองที่ฉันปากพระร่วง พูดอะไรก็เป็นจริงหมดไงคุณผู้ชมปากพระร่วงอุ้ยหก ปากพระร่วงอ่ะ โอ้ยหก หก ปากพระร่วงพูดอะไรก็เป็นจริงหมด ปากฉันน่ะปากพระร่วงไงคุณผู้ชม ต้องเทสูงสูง ถ้าเทต่ำมันจะหก เทสูงสูง น้ำแข็งก็ไม่พอ น้ำแข็งไม่พอคุณผู้ชม มันละลายหมด ซื้อมาถึงแล้วมันละลายหมดคุณผู้ชม ซื้อมาตั้งแต่ 9:30 แล้วก็แต่งหน้า กว่าจะเสร็จเนี่ย มันก็ง่วงนั่งหลับไปแต่งไป มันก็เลยแต่งแล้วไม่สวยเนี่ยแต่งแม่แล้วไม่สวยทำผมก็ไม่สวย นี่เห็นไหม ทำผมก็ไม่สวย พิธาไงศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดงานคุณผู้ชม ทีเนี้ยถ้าแม่จัดโปรต้องเร็วบางคนน่ะ แม่จัดโปรนะ ก็ไม่รีบเร็วพอแม่หมดโปรก็ มาบอกเสียดายเสียดายอะไรอย่างเงี้ย พอฉันจัดโปรคุณก็ไม่สนใจ อ่ะ ฉลองเลย สลิมดิ้งไทยทีสลิมดิ้งไทยที ฉลองที่ว่าฉันน่ะทายว่าพิธา ถูกพักงานถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน แต่ยังไม่ได้ตัดสินนะแค่สั่งพักงานนะเพราะว่าเขาต้องตัดสินอีกเขาต้องเรียกไปสอบปากคำอะไรในศาลนะไปให้ปากคำในศาลให้ถ้อยคำในศาล นะอ้าวฉลอง พิธา โดนศาลรัฐธรรมนูญ สั่งพักงาน200ส่งฟรีกี่ห่อก็ส่งฟรีกี่ห่อก็ส่งฟรีกี่ห่อก็ส่งฟรี กี่ห่อก็ส่งฟรีด่วนด้วยโปรสิ้นสุดเที่ยงคืน รีบเลยไม่ใช่ว่าพอโปรหมดก็จะมาสั่งแล้วก็บอกเสียดายเสียดายเอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอเลย 005110828 0ชื่อลีนาจังจันจาโอและกรุณาส่งสลิปมาที่ไลน์ @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดไลน์มี @leena.gang นี่ QR code การโอนเงิน แคปหน้าจอเลยค่ะแคปหน้าจอนะคะ ฉลองพิธาโดนศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักงาน ห่อละ200สลิมลิงไทยที สั่งกี่ห่อก็ส่งฟรีสั่งกี่ห่อก็ส่งฟรี สิ้นสุดเที่ยงคืน ไม่ใช่หมดโปรแล้วก็จะมาสั่งแล้วก็มาบ่นมาทะเลาะกับฉันไม่เอา อ่ะสลิมลิงไทยทีห่อละ500ไม่ขายขาย200ส่งฟรี ส่งฟรี ฉลองพิธาโดนศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักงานไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอล สูตรเข้มข้นนะคะอ่ะ มีผงบิลเบอรี่สารสกัดจากถั่วขาวจากโกจิเบอรี่ชาเขียวทับทิมอะเซโรราเชอรี่เจียวกุหลาบเมล็ดองุ่น200ส่งฟรีทุกห่อ สั่งกี่ห่อก็ส่งฟรี ฉลองที่ฉันน่ะทายแม่นไง พูดอะไรก็เป็นจริงหมดทายอะไรก็แม่นหมด ปากพระล่วงไง ปากพระล่วง ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาและวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่าสมาชิกภาพของสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและหัวหน้าพรรคก้าวไกลสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 3 หรือไม่ปมถือหุ้นสื่อพร้อมสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยนะคะ กกต.งานเข้าศาลฎีกาศาลคดีทุจริตรับฟ้องคดีกลั่นแกล้งพิธาปมหุ้นไอทีวีเอาโดนไปแล้วกกต.ศาลรัฐธรรมนูญสั่งพิธาลิ้มเจริญรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่สส หลังรับคำร้องคดีถือหุ้นไอทีวี โปร10 ห่อ 1,500ยังมีนะคะแล้วก็14 ห่อ 2,000 แล้วก็30 ห่อ 4,000 ยังมีนะคะ สั่งมาได้เลยสิ้นสุดเที่ยงคืนนี้สิ้นสุดเที่ยงคืนนี้จ้า